โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็เราจะลง ARK กันบ่อยนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าสาวก ARK นี่ก็รอคอยแต่เกม ARK นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากดูบ่อยๆก็ช่วยกดไลค์นะครับคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับภารกิจวันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าไปตกปลากันดีกว่า เนื่องจากว่า พักกันมาก็หลาย part แล้วครับที่บอกเอาไว้ โอเค ตอนนี้ก็ต้องมาเตรียมแบบอุปกรณ์นิดนึง ลำดับแรกเลยนะครับ ผมต้องการเป็นเบ็ดก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ตกปลาธรรมดานะครับ เราจะตกปลาของ Dino Overhaul นะครับ เบ็ดที่เราจะต้องใช้จะเป็นอันนี้ครับ Fishing Rod for DOX Fish โอเค จัดมาก่อนนะครับ 1 อัน แล้วก็ลำดับต่อไปก็เป็นอันนี้ครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ขาดเป็นแค่เนื้อปลาอย่างเดียวนี่ โอเคไม่เป็นไร สำหรับเนื้อปลาก็เดี๋ยวค่อยล่าเอาก็ได้ครับ โอเค เก็บเบอร์รี่มาก่อน เอาเบอร์รี่มาอีกสัก2กรัมก็แล้วกัน เก็บมาเก็บมาเรียบร้อยครับ เท่านี้ก็น่าจะพอ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ลำดับต่อไปนะครับ เราจะไปดูมังกรที่เราได้ฟักไข่เอาไว้นะครับว่ามันโตหรือยัง ผมว่าตอนนี้มันน่าจะโตแล้วแหละ เอาแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อวันก่อนนี้มันบินอยู่ตรงนี้นี่ หายไปแล้วเหรอ อ๋ออยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ โอเค เห็นชื่อมันอยู่ เอามาเล่นน้ำอยู่นี่ โอ้สบายใจเลยดิ เล่นน้ำในสระของคนด้วย สุดยอดมาก ทะเลมีก็ไม่ยอมลง โอเค ค่าพลังเป็นไงบ้างเนี่ย มาดูค่าพลังกันก่อนเลยนะครับ เลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 26,000 นะครับ 325 แล้วก็ damage อยู่ที่ 559 นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าแรงหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องไปลองดูก่อนเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทดสอบนะครับเบาๆกับพวกไดโนเสาร์แถวๆนี้ก็แล้วกันมั้ง โอเค จู่โจมไหมครับ เฮ้ยได้อยู่นี่ เหมือนจะทีเดียวตายเลยนี่หว่า โอ้โห พลังโจมตีหนักหน่วงมากครับ ฟังจากเสียงกันได้เลย ปับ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 กันไปเลยทีเดียว อุ้ยตัวอะไรตามมา จู่โจมไป จู่โจมไป พาราซอ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขำพาราซออยู่ ปกติพาราซอไม่สู้คนนี่หว่าตัวนี้นี่ ติดไฟวิ่งตามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ตายด้วย น่าจะเป็นพาราซออัลฟาแล้วมั้งเนี่ย โอเค ลงจอดกันดิ เฮ้ย รู้สึกว่าเวลาลงจอดนี่การคลิกขวาจะโจมตีไม่ได้นะครับ ใช้เป็นปุ่ม C หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ใช้ปุ่ม C แทนนะครับ โอเค มีอัลฟาพาราซอมาอยู่แถวบ้านด้วย เฮ้ย ตัวอะไรมาจู่โจมเราด้านหลัง ไอ้ลิง ไอ้ลิง เดี๋ยว จัดการไอ้ลิงตัวนี้ก่อน วนกลับไป วนกลับไป รอแป๊บ รอแป๊บ เหมือน speed มันนี่ตอนแรกจะช้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไว โอเค ได้อยู่ ถือว่าฆ่าตัวธรรมดานะครับ ทีเดียวตาย แต่ว่าไอ้ตัวโหดนี่จะ 2-3 ที แล้วก็ลงจอดตรงนี้ก่อนนะครับ พลังโจมตีของเราหลังจากที่ทดสอบกับ dummy นะครับ อยู่ที่ 9,687 นะครับ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ทีนี้อัด damage ไปเลยดีกว่า จะลอง damage ไปที่ 15,000 ดูก่อนนะครับ การอัพต่อหน่วยตัวนี้ก็ ขึ้นมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ damage มาอยู่ที่ 15,220 นะครับ speed ต้องการที่ 300 ตอนนี้มา 311 โอเค ลองใหม่นะครับ พลังโจมตีขึ้นมาเป็น 263,000 นะครับ 691เฮ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นี่หว่า แต่ข้อเสียคือว่าการเร่ง speed มันจะช้าก่อนแล้วก็ค่อยไวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกติของพวก Dino Overhaul อยู่แล้ว โอเค ทีนี้ก็ไปหาพื้นที่ในการตกปลาเลยครับ แต่ว่าที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นสีของมันเนี่ย สีมันค่อนข้างจะสวยนะครับ โอเค เวลกันไปเลย เผาให้หมด เผาให้หมด ไม่มีตัวอะไรให้เผาเลยเหรอ เผาปลาดูก่อนดิ อุ้ยปลาตัวใหญ่มากตัวเมื่อกี้ ตัวสีเขียวนะครับแซลมอน โอเค ตอนนี้ก็ได้เนื้อปลามาแล้วนี่ ลำดับต่อไปก็ craft เป็นเหยื่อกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องทำการจอดมังกรไว้ด้านหน้านี่ก่อน เฮ้ยอัลฟาคาโน่นี่ ผมว่าผมไม่น่าจะไหวนะครับ เลือดน้อยเกินไป แล้วเราจะฆ่ามันยังไงดีเนี่ย ลองฆ่าดูที่ฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองดูลองดู เฮ้ยฆ่าอัลฟาคาโน่ได้อยู่เว้ยเฮ้ย ขนาดว่าตัวเมื่อกี้นี่ เลือดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลองตัวนี้ดูดิเป็นไง โจมตีโจมตี ทีเดียวตายเลยครับ Mystic Carno โอเคอยู่ ตัวด้านหน้านี่อะไรเนี่ย โจมตีด้วยไฟดูดิ Mystic Raptor โอเคโอเค ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ผมอัด damage ไปเลยดีกว่า เอา damage ไปที่ 30,000 เลยด้วยกัน อัดไปรัวๆนิดนึง โอเค ตอนนี้ damage ผม up มาที่ 30,518 นะครับ น่าจะชิวๆสบายๆแล้ว ลำดับต่อไปก็ต้องการเรือนะครับ ผมว่าผมใช้เป็นเรือเลยดีกว่า เอาเรือมาสักลำหนึ่ง พิมพ์ RAFT ไปนะครับ โอเคครับได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปวางเรือในน้ำกันเลยครับ เดินได้อยู่นะครับ ไม่หนัก โอเค วางเรือไป แล้วก็ต้องการเก้าอี้ด้วย เก้าอี้นี่ craft ได้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูก่อนนะครับ CHAIR โอเคได้อยู่ เอาเก้าอี้มา 2 แล้วก็ลำดับต่อไปจะเป็นในส่วนของเหยื่อแล้วนะครับ เราต้องการอันนี้ เราขาดเนื้อปลานี่ เดี๋ยวเนื้อปลาเอาที่มังกรนะครับ เมื่อกี้ได้มาแล้ว เอาเนื้อปลามา โอเค อ๋อไอ้มังกรตัวนี้มันกินเนื้อปลานี่ เฮ้ยทำไมมันกินเนื้อปลาวะเนี่ย เนื้ออื่นไม่กินนะครับ เดี๋ยวใส่ให้มันด้วย โอเค แล้วก็ผลิตเป็นไอ้ขวดสีม่วงนี้มานะครับ ผลิตมาเลย ได้มา2ขวด เอามาใช้คู่กับเลือดปิง เอาเฮ้ยผมลืมเลือดปิงเหรอ เราไม่ได้เอาเลือดปิงมาจากที่บ้านนะครับ งานงอกแล้วดิ ต้องกลับไปเอาก่อน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ ลืมเลือดปิง เดี๋ยวผมว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่ามั้งเนี่ย สไปโนน่าจะไวกว่านะครับ มังกรจอดไว้นี่ก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าตัวนี้นี่ผม up speed มาไวมาก โอเค ขึ้นขี่ดูดิ ไวหรือเปล่า ไวอยู่ แต่มังกรน่าจะไวกว่ามันมั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัด speed ไปอีกโอเค speed ไป392ตัวนี้น่าจะลงน้ำไวนะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อน โอเคก็ไวขึ้นเยอะเลยหลังจากที่อัพไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็น Apex ฆ่าไปก่อนนะครับ Apex Chalicotherium โอเค ลงน้ำดูลงน้ำดูนี่ลงน้ำโคตรไว มันต้องแบบนี้ แล้วก็มาจอดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวติดนิดนึงไปวนมาก่อน โอเคขึ้นตรงนี้โอ้ยลอยโอ้โหจะลอยไปไหนบ้านอยู่ตรงนี้กระโดดลงก่อนโอเคเวลาลอยนี่ต้องกระโดดลงนะครับไม่งั้นนี่มันไปไกลมาก ลงมาลงมาลงมา โอเคปลอดภัยอยู่ ต้องระวังลอยนิดนึง เอามาจอดไว้ตรงนี้ก่อน โอเคเลือดปิงก็จะอยู่ในตัวพ่อของไอ้ก๊อตนะครับ วันก่อนนี่ก็ไปได้มาเยอะอยู่ เก็บเลือดปิงมามีอยู่138นะครับ แล้วก็ในตัวกาโต้นี่มีหรือเปล่าเนี่ย ดูดิดูดิมีไหม พิมพ์คำว่า lead ไปเลยดีกว่ามั้ง LL เฮ้ย LEE โอเค ไม่มีนี่หว่าโอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่ได้ใช้อะไรแบบว่าเยอะแยะมากมายครับ โอเคทีนี้ก็ผลิตเป็นเหยื่อมาเลยนะครับ เราต้องเอาไอ้ขวดสีม่วงนะครับลากมาใส่ที่เลือดปิงโอเคก็จะได้มาประมาณ15ตอนนี้ได้มาทั้งหมด30นะครับเตรียมเบ็ดให้พร้อมเบ็ดไว้ที่เลข0ทีนี้ก็กลับไปที่เดิมกันเลยครับ แล้วก็ไปหาทำเลดีๆในการตกปลานิดนึง damage สไปโนตัวนี้ครับอยู่ที่61ล้านโอ้โหโคตรเยอะเลยนี่หว่า เมื่อก่อนมันได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับลืมๆไปแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่61ล้านแรงมาก โอเค ลองตีกับไอปลาตัวนี้ดูดิปลาสปิริต กัดดูกัดดู โอ้กัดไม่โดนครับมันบินขึ้นไปแล้วไม่เป็นไร ผมเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะชอบสไปโนนะครับเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนี่ ผมจับมาได้นี่ดีใจสุดๆนะครับผมโอเค อุ้ยตัวด้านหน้านี่อะไรเนี่ยเฮ้ย มาเจอตัวแปลกนะครับกลับไปรอบเดียวเมื่อกี้ตอนที่เราวิ่งไปรอบแรกยังไม่มานะครับมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะโหดน่าดูครับมันกัดผมทีเดียวตายแน่นอน Steel Giga นะครับ เลเวล 2850 ผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะจับได้ไอ้ตัวเนี้ย มันจับได้แน่นอนมั่นใจครับผม โอเคเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งกัดพี่ เราต้องการเป็นแบบว่าเตียงนะครับต้องการเตียงก่อน พิมพ์คำว่าเตียงไปดิ มีไหมมีไหม เฮ้ยเราต้องการเป็นแบบว่าเตียงพกพานี่หว่ามันชื่ออะไร sleeping bag โอเคคลาสมาก่อนนะครับ ต้องลองดูอะ ตอนนี้เรื่องตกปลาก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผมชอบไปตัวนี้มากเลย วางเตียงไว้ก่อนสัก3เตียง โอเค วางไว้วางไว้ เดี๋ยวตายจะได้มาเกิดตรงนี้ครับ วางต่อไป เอาโอเคน้ำหนักมีเกินนิดนึง ที่เหลือนี่ก็ทิ้งไปเลยมั้ง ไม่ได้ใช้แล้วโอเคโยนทิ้งไปก่อน มันไปไหนแล้ววะ ต้องเอาเป็นแบบว่าสไปโนแทงไว้ก่อนนะครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ต้องให้มันเห็นสไปโนก่อนไม่งั้นนี่มันตีผมตาย เดินมานี่เดินมานี่เห็นหรือยังเห็นหรือยัง เดินมาเดินมากัดเข้ามาโอ้โหกัดแรงอยู่ แบบนี้นี่แรงแน่นอนโอเคจังหวะนี้ลงก่อน รอบนี้เราจะไม่พลาดเด็ดขาด มาหลบหลังหินก่อนเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมีตัวเดียวโอเคทันอยู่ จัดลูกดอกไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องเข้าไปส่งค่าสลบแป๊บ เผื่อมันไม่มีค่าสลบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนใจไม่น่าเข้าใกล้เลยวิ่งหนีเร็ว ไวนิดนึง ขึ้นตรงนี้ก่อนดีกว่ามั้งอันตรายนะครับโอเค ไม่เป็นไรไม่ต้องดูนะครับผม ยิงไปสัก20ดอกถ้าเกิดว่ามันมีค่าสลบมันต้องหนีโอเคครับมันหนีได้ครับ น่าจะได้น่าจะได้ตามยิงเลยครับผมงานนี้ไล่ตอนอย่างเดียวไล่ตอนอย่างเดียวเรียบร้อยครับสลบไปแล้วโอเค โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะจับได้นะครับตัวนี้สวยมากเลย ด้านในตัวของมันนี่จะเป็นคล้ายๆกับคลื่นลูกพลังด้วยนะครับค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย ขอดูค่าสลบหน่อยดิ ค่าสลบมาที่ 1,719,400 นะครับแต่ว่าสลบง่ายอยู่ เลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 116,280 นะครับโอเค ทีนี้ก็ใส่เนื้อน่องไปก่อนนะครับตามด้วยยาสีชมพู เอาไป1ขวดก็พอแล้วจัดไปครับขึ้นหรือเปล่าขึ้นแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นี่ที่ขี่อะไรก็ไม่มีเลยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะมาจับมันเนี่ย ค่าเทเป็นไงบ้าง โอเคตอนนี้ก็ขึ้นมานะครับทีละนิดทีละหน่อย ได้อยู่มั้ง แต่ว่าเราต้องการเป็นเบอร์รี่สีดำด้วยเนี่ย ใส่เบอร์รี่สีดำไปก่อนดิ โอเคใส่เข้าไปครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตื่นไวแน่นอน ผมลองคำนวณดูแล้วเราน่าจะจับมันได้ทันนะครับก่อนที่มันจะตื่น เดี๋ยวระหว่างที่รอนี่ก็เดินเก็บเบอร์รี่ไปด้วยดีกว่ามั้ง จะได้ไม่พลาดนะครับต้อง save นิดนึง เพราะว่าไจแกนนี่จัดว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างจะตื่นไวกว่าตัวอื่นนะครับเยอะเลย เก็บมาเก็บมา ต้องการสีดำสัก20ลูกนะครับพอแล้วโอเคแค่นี้ก็พอมั้ง เดี๋ยวเราจะไปใส่กันอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราจับมันได้ก็ผมจะไปตกปลาสักตัวหนึ่ง เอาแค่ตัวเดียวก็พอครับรอบนี้ เราได้ตัวเด็ดมาแล้ว จัดเบอร์รี่ดำไป11ลูกโอเคครับตอนนี้เราก็จับเป็น Steel Giganotosaurus ได้แล้วนะครับเลเวลตอนนี้ขึ้นมาเป็น 4,241 นะครับสามารถขี่ได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ที่ขี่โอเค ค่าพลังหลังจากที่เราจับได้เป็นไงบ้างเนี่ย เลือดเหลือแค่ 61,560 นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 4,275 ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่ แต่ผมว่ามันแปลกๆอยู่นะเนี่ยไม่มีที่ขี่แล้วก็ลอยอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้สูตรนะครับเป็นการแบบว่าจับมันได้โดยธรรมชาติ ลองมาทดสอบ damage ดูก่อนดิ อุ้ยแต่ว่าวิ่งหินแตก damage แค่ 8,900 เองเหรอโอ้โห น้อยกว่ามังกรของเราอีกนะเนี่ย แย่เลยครับงานนี้ ไม่น่าจะโหดแล้วบ้าง ลองเพิ่ม damage ไปดูดิ เฮ้ย แต่ว่าการอัพ damage ขึ้นเยอะอยู่ ตอนนี้เพิ่มมาไม่กี่ขั้นก็ไป 60,000 นะครับ 4,124 นะครับ โอเคได้อยู่ครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนึง ลองใหม่ลองใหม่ ไอ้ที่ผมชอบก็คือว่ามันเดินทะลุก้อนหินได้นี่ดิ ขึ้นมาเป็น 134,000 นะครับ น่าจะโอเคอยู่ ขอลอง speed หน่อยดิ speed ดันแบบว่ามันขึ้นน้อยไปนิดนึง จริงๆไอ้พวก Gigan นี่ถ้าเกิดว่า speed มันไวเนี่ยก็จะเล่นดีครับ แต่ผมว่า speed พื้นฐานมันก็จะไวกว่า Gigan ปกติเยอะอยู่ โอเค ทีนี้ก็หาพื้นที่ในการตกปลากันดีกว่า เมื่อกี้เรือเราก็อยู่ทางด้านนู้นนี่ เราต้องวิ่งกลับไปที่เรือก่อนนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็เก็บเลเวลไปด้วยเลย ลองกัดไอ้คาโน่ด้านหน้านี้ดูดิ ทีเดียวจะตายหรือเปล่า ลองกัดไปครับผม ทีเดียวอยู่ โอเค การคลิกขวาคืออะไร คลิกขวานี่เป็นการคำรามนะครับ กด C ไม่มีอะไร โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า ผมต้องการ speed ที่ 120 เนี่ยน่าจะดีครับตัวนี้ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค ตอนนี้ speed ไป 121 แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น damage ไปเลย damage ต้องการที่ 300,000 นะครับ 300,000 ก็ไม่ใช่ว่าจะแรงมากสำหรับตัวนี้ โอเค ตอนนี้ damage ผม up มาที่ 303,522 นะครับ วิ่งไปกันต่อเลย speed ที่เราเพิ่มมาเป็น 120 ก็ไม่ได้ไวขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ผมจะต้องไปลองตีกับไอ้พวกแองคิโลนะครับ3สีตรงนั้นดูก่อน เพราะว่าพวกนี้นี่มันมีเลือดเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าค่ายพวกนี้ได้นี่ก็น่าจะแรงอยู่มั้ง โอเค หุยกัดทีเดียวครับ assassin ลอง berserker ดูดิ เดี๋ยวติดนิดนึง ต้องลอง berserker นี่ก่อนครับ berserker เป็นไง berserker ก็ทีเดียวนะครับ เหลือแต่อวตารนี่แหละ อวตารนี่มันอึดเหลือเกินครับ กัดต่อไปครับผม โอ้โห อวตารก็ได้ครับ เลเวล950 นี่แป๊บเดียวเอง สุดยอดสุดยอด แสดงว่า damage มันเป็นเพียงตัวเลขนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องไปตกปลากันเลยดีกว่า จอดใจแกนไว้ตรงนี้แหละ แค่นี้ผมก็ชื่นใจเลยครับ ถ้าเกิดว่ามันกัดอวตารตัวสีแดงไม่ตายนี่แย่ แล้วก็มาตกปลากันเลยดีกว่า ตั้งนานแล้วก็ยังเสียเวลาไม่ได้ตกสักทีนึง ลำดับต่อไปก็ต้องการวางเก้าอี้ไปก่อนนะครับ เก้าอี้เราอยู่นี่ โอเค เอามาใส่เลข9ไว้ก่อนจะได้วางง่ายๆนิดนึง มายืนตรงนี้แล้วก็ทำการหมุนเก้าอี้เลยนะครับ โอเค เราจะวางเก้าอี้2ด้านนะครับผม แล้วก็ตรงนี้1จุด เดี๋ยวพอตกปลาเสร็จก็ไปเวลใจแกนกันต่อนะครับ มีปลาบ้างหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ ปลามันจะน้อยเกินไปดิ ต้องไปหาแหล่งที่มีปลาเยอะๆหน่อยนะครับ พาใจแกนมาด้วยดีกว่ามั้ง ใจแกนตามมาเร็ว ตามพี่มา ตรงนี้ปลาน้อยไปนี่ไงเจอปลาตัวใหญ่ด้วย แต่มันมีแค่ตัวเดียวเฮ้ยนี่ไงโอเคครับตรงนี้เยอะอยู่เอาตรงนี้แหละ เดี๋ยวต้องแบบว่าเป่าให้มันหยุดก่อน หยุดนะหยุดนะเดี๋ยวพี่จะตกปลาอย่าไปกินปลาพี่ก็พอแล้วเอาโอเค เบ็ดพร้อมนะครับโยนไปเลยไป โยนไปทางด้านนู้นแหละ ที่เหลือก็แค่รอให้ปลากินเหยื่ออย่างเดียวนะครับปลามีหลายสีมาก ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาในการรอคอยนานหรือเปล่า นั่งรอกันไปก่อนตอนนี้ก็รอมาสักพักหนึ่งครับสรุปเลยคือไม่มีปลาตัวไหนมากินเลยครับมัวแต่ไปแทะเท้าของใจแกเราอยู่ เท้าใจแกเรานี่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่ามันชอบกินสนิมมาดิ มาเร็วมาเร็วเฮ้ยกินแล้วนี่หว่าโอเคกด S ก่อนอุ้ยกว่าจะกินเฮ้ยกดผิดโอ้กดผิดเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง พลาดไปนิดนึงนั่งรอไปรอมานี่ปลาหายหมดทุกตัวนะครับไม่มีแล้ว ไอตัวแรกก็ไม่น่ากดพลาดเลยเนี่ยตกใจไปนิดนึง มาเร็วมาเร็ว มีด้านหน้าหนึ่งตัวนะครับจะกินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เข้ามาเข้ามาเฮ้ยเข้ามาแล้วดิเร็วเร็วดิ กินมากินมาเร็ว เฮ้ยชื่อมันแปลกด้วยครับตัวนี้ สงสัยมันจะตกไม่ได้มั้งเนี่ยปลามันชื่อแปลกไปนิดนึง เฮ้ยเข้ามาแล้วนี่หว่าโอเคครับรอบนี้ได้แน่นอน Z มา Q โอเค S รอบนี้ขอให้ได้ครับได้แน่นอน W C W โอเคเรียบร้อยครับกว่าจะได้ตัวหนึ่ง โอ้ก็ได้ของดีอยู่นี่หว่า เป็นปลาซีลาแคนนะครับโอเคแค่นี้แหละพอใจแล้วจะได้ไปเก็บเลเวลกันต่อ นั่งรอตั้งนานเกือบ10 นาทีนะครับกว่าจะมา ไปเวลกันเลยดีกว่า ครับประสบการณ์เมื่อกี้เป็นไงบ้างได้มาที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะ 10,000 มั้งเฮ้ย 100,000 ไม่ใช่ 10,000 โอเค 100,000 จริงๆก็เกือบตันแล้วไม่ใช่เหรอ กัดต่อไปครับผม เฮ้ยฟาร์มไม้ได้ด้วยนี่มันไม่ใช่ใจแกนธรรมดาแล้วครับงานนี้กัดไปครับอวตารฮีโร่กัดต่อไปดีมากสุดยอดโอ้แรงอยู่แรงอยู่หูยกัดอันตินิตี้โดนดีคุณนัทปิวไปเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมไม่ชอบแค่ speed มันอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะตกจากที่สูงได้ด้วยนะครับตัวนี้ ผมต้องการที่ขี่เนี่ยเฮ้ยด้านหน้านี่อะไรเนี่ยไอตัวนี้ไซคอบนี่หว่า มันมาเกิดตรงนี้ด้วยเหรอ เพิ่งจะเคยเห็นนะครับปกตินี่จะเจอแต่พวกที่ชอบอยู่ในบึงกัดไปครับไซคอบทีเดียวตาย สบายสบาย ต้องอัพน้ำหนักบ้างแล้วนะเนี่ยโอ้ยน้ำหนักมา 70,000 เลยเหรอโอเคแสดงว่าไอ้ใจแกนตัวนี้นี่ น่าจะเหมาะกับการฟาร์มด้วยนะครับโอเคตอนนี้ damage ผมอัพมาที่ 500,000 แล้วครับที่เหลือก็เป็นเลือดไปเลยครับ อัดเลือดไปรัวๆตอนนี้เลือดของเรานะครับมาหยุดอยู่ที่ 153,900 นะครับคาดว่าเลเวลน่าจะยังได้อีกบ้างเฮ้ยตัวอะไรมาตีเนี่ยเมื่อกี้มาไวมากๆกัดไปก่อนดิเอเปกคอมปี้พรามโอ้มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยตกใจหมด มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็สีแดงๆด้านหน้านี่น่าจะเป็นเมกาโลซอรัสนะครับสปิริตกลับไปก่อนครับทีเดียวอยู่กระโดดลงมากระโดดลงมาได้อยู่เว้ยเฮ้ยเจ๋งอยู่ เดี๋ยวผมว่าผมพาไปตีกับไอ้พวกตั๊กแตนเทพดีกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าฆ่าตั๊กแตนเทพได้ก็น่าจะโอเค ในส่วนของเลือดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ด้านหน้าของเรานี่เป็นคาโน่นะครับ assassin กัดไปก่อนครับทีเดียวอยู่ Berserker เป็นไง Berserker เป็นไงทีเดียวเช่นกันโอเค เดี๋ยวต้องลองกับไอ้คอยาวตัวสีฟ้านี่ดูดิไปลงเล่นน้ำกันอยู่บายใจนะครับ กัดไปหนึ่งทีได้อยู่นะครับผม agility ทีเดียวตายเลย โอ้โหกัดตัวอะไรวะปลิวไปนู่นเลยโอ้โหปลิวโคตรไกล ไม่ทันได้อ่านชื่อนะครับแต่ว่าปลิวไกลมากกัดต่อไปกัดต่อไปไล่กินให้หมดเลย แล้วก็มีสามเขาอัลฟาด้วยครับด้านหน้า ทำไมตอนนี้รู้สึกว่าสามเขาอัลฟานี่มันจะเกิดเยอะเหลือเกินวะเนี่ยลองเป็นอวตารในเคโลอีกรอบหนึ่งดิเป็นไงโอ้โหรอบนี้นี่ เหมือนจะกัดแค่ 2-3 ทีเองนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าจะให้กัดทีเดียวตายนี่คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะไอ้ตัวนี้นี่ มันก็เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับหน้าตาเท่อย่างเดียวพวก Steel เนี่ย โอเคทีนี้ก็อัดเป็นเลือดไปเลยครับตอนนี้หลังจากที่เลเวลตันนะครับเลือดของเรามาหยุดอยู่ที่ 467,000 นะครับ856นะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี่ผมสังเกตดูนะครับมันรีเลือดไวมากๆเลยทีเดียว มันเหมือนกับว่ามันใช้สูตรในการเติมเลือดประมาณนั่นแหละไม่เคยเจอตัวที่แบบว่ารีเลือดไวขนาดนี้นะครับต้องลองดู ผมจะต้องหาตัวที่โหดก่อน น่าจะต้องเป็นพวกใจแกนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าไอ้พวกที่กัดติดรูปฟันเนี่ยมันจะสามารถพิสูจน์ได้เฮ้ยหอยทากเว้ยเฮ้ย อย่างนี้ต้องกัดหน่อยกัดหน่อยมาหอยทากเดอะดิฟ <laughs> เวลาวิ่งผ่านนี่มีแบบว่าสายลุ้งด้วยเจ๋งอยู่โอเคคายหมดเลย ลำดับต่อไปก็ต้องตามหาเป็นแบบว่าตั๊กแตนเทพก่อน ถ้าฆ่ามันได้นี่แสดงว่าเราไม่ธรรมดาครับ แต่เราวิ่งช้านิดนึงเนี่ยกว่าจะถึงนี่รอนานหน่อย โอเคระหว่างทางนี้ก็ฆ่าไปด้วยครับด้านหน้านี่ไคซัดกัดตูดไปครับหนึ่งทีครับหนึ่งทีอยู่ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ โอเคมาถึงที่บึงครับเจอไซคอบกำลังอาละวาดอยู่มาเจอกับพี่นี่มานี่กัดไป แมงมุมนี่ต่อเลย เจ๋งอยู่ครับตัวนี้ อ๋อนี่เรามาคนละทางกับทางเก่านี่หว่าเรามาโผล่ด้านในตรงนี้ครับ ตามหาตั๊กแตนเทพแป๊บ ไปอยู่ตรงไหนกันหมดเนี่ยแล้วก็ต้นไม้เริ่มขึ้นเลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าเมื่อก่อนนี่จะหายไปหมดเลยนะครับนี่ไงตั๊กแตนเทพโอเคเข้ามานี่มากลับไปครับหนึ่งทีครับเป็นไงตายหรือเปล่า ไม่ตายนี่หว่าอันนี้เป็นชื่อของตัวอื่นนี่โอเคเดินมานี่เดินมานี่ และนี่ก็คือมุมกล้องของทางด้านหน้านะครับเข้ามาเลยคำรามก่อนรอบหนึ่งนี่เป็นการคูทีนี้เตรียมตัวกัดต่อไปครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห พอคำรามไปหนึ่งครั้งนะครับกัดทีเดียวตายเลยสุดยอดมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เสียดายว่าเลือดมันน้อยไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเลือดมันน้อยแล้วก็มันเป็นอมตะก็โอเคอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอมตะหรือเปล่าผมยังหาตัวที่มาลองจู่โจมมันไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งกันไปก่อนเนี่ย แต่ว่ามันฟาร์มไม้ฟาร์มเนื้อฟาร์มเห็ดอะไรได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมว่าผมได้ตัวใหม่ในการฟาร์มไม้แล้วเนี่ยชิวๆเลยโอเคครับทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาทดสอบ damage หลังจากที่เลเวลตันกันแล้วนะครับพลังโจมตีนะครับตอนนี้ อยู่ที่1,000,000นะครับ5356นะครับก็แรงอยู่นะครับสำหรับใจแกนแล้วก็ตอนนี้ผมใส่ที่ขี่ไปแล้วนะครับพอใส่ที่ขี่นี่ดูเท่ขึ้นเยอะเลยโอเค ไปลุยกันต่อที่เกาะคาโน่เลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่เกาะคาโน่เลยครับด้านหน้านี่เป็นโดโดไวเบิร์นสีแดงอลังการเหลือเกินเนี่ย เราจะฆ่ามันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันน่าจะโหดน่าดูมั้งโอเคต้องลองดูอะ ขอให้กัดทีเดียวตายด้วยขึ้นไปขึ้นไปจังหวะนี้แหละจู่โจมไปครับผมเรียบร้อยครับทีเดียวอยู่ โอ้โหมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย วันก่อนเราเจอเป็นมังกรทองนะครับวันนี้เจอเป็นโดโดไวเวิร์นแต่ว่ากัดทีเดียวตายครับชิวๆอยู่ลุยกันต่อไป เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนเป็นไอ้คอยาวนะครับตีมาทำไมผมไม่ตายไม่รู้เนี่ยหรือว่าไอ้ใจแกนตัวนี้นี่ จะป้องกันนะครับผู้ขี่ด้วยก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่ God Mode นะครับปกตินี่มันจะต้องตายแล้วเนี่ยโอเครอดมาได้ครับถือว่าดีอยู่ เป็นตัวที่โหดแบบสุดๆนะครับ แต่ว่าเลือดมันน้อยไปนิดนึง ผมต้องตามหาตัวที่แบบว่ากัดแรงนิดนึงอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ มีแต่พวกสไปโนครับวันนี้อาละวาดเยอะเหลือเกินโอเคเคลียร์ไปกัดให้หมดเอาให้ตาย มีเยอะก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับเพราะว่ามันกากนี่ไงโอ้โหพับครับทีเดียวอยู่ เวลาแทนเนื้อนี่มีแหลกนิดนึง เดี๋ยวลองตี Guardian ดูดิ Guardian ทีเดียวตายหรือเปล่าเนี่ยกลับไปครับเบาๆครับโอ้ไม่ตายด้วยทีที่2ไป ทีที่2นี่โอ้ยังไม่ตายอีกเหรอ อะไรจะอึดขนาดนี้เรียบร้อยครับผม Guardian นี่เรากัดตั้งหลายทีเนี่ยกว่าจะตาย โอเคลุยกันต่อวันนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้ที่เยอะจริงๆก็จะเป็นสไปโนนะครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ วิ่งกันต่อเลย ข้างหน้านี่มีแก๊งอีกแรงด้วยกัดไปครับหนึ่งดีครับตายยกแก๊งครับผม ขึ้นบนอีกรอบนึง อีกรอบเดียวก็จะพอกันแล้วโอเค เป็นนกเทพนกสายฟ้านะครับตัวนี้จับไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้นี่มันจะโหดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าผมจับไปตั้งแต่ มันมีมาใหม่ๆอ่ะตอนนั้นอ่ะโอเค คิดว่าตอนนี้นะครับเกาะคาโน่น่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์แรกนะครับทีเล็กเลเวล100,000จำนวน50ตัวนะครับปะทะกับใจแกนเหล็กนะครับปัญหาก็คือว่าเลือดของเรานี่น้อยเหลือเกินนะครับถ้าเกิดว่าโดนกัดนี่ก็คือทีเดียวตายเลยครับได้เวลานะครับขอคำรามก่อนหนึ่งรอบนี่ขู่ไปก่อนเดินเข้ามาเดินเข้ามา กัดไปครับไม่ตายด้วยโอ้โหกัด2ทีเลยเหรออย่างนี้ก็เป็นปัญหาดิกัดต่อไปกระเด็นมาห้ามโดนกัดนะครับอุ้ยกระจายเข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่โอ้โหเมื่อกี้โดนไปหนึ่งทีนี่เลือดเสียหายมาโคตรเยอะนะครับเกือบตายนะครับอีกตัวเดียวโอเคเรียบร้อยโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับ มันกัดนี่แรงมาสุดๆแต่ว่าเลือดเรานี่ก็รีไวนะเนี่ย แต่ปัญหาก็คือว่าถ้ามันกัดมาแบบรัวๆนี่เลือดมันจะไม่รีนะครับตอนนี้แมตช์แรกก็เคลียร์แล้วครับเคลียร์มาแบบว่าเกือบตายเหมือนกันแต่ว่า damage นี่ยอมรับนะว่าแรงจริงครับตัวนี้โอเคทีนี้ก็ไปต่อแมตช์ที่2ต่อเลยครับเอาละครับและนี่คือแมตช์ที่2นะครับไจกาโนโซลัสนะครับเลเวล100,000จำนวน20ตัวนะครับปะทะกับใจแกนเหล็กครับผม เข้ามาเข้ามากัดไปครับโอ้ยกระจายครับทีเดียวอยู่เดินเข้ามาเลยแต่ว่าอย่าให้มันกัดเราโดนก็พอโอ้โหเรียบร้อยครับตายทั้งคนขี่แล้วก็ตายทั้งไดโนเสาร์เลยโอ้โหบอกแล้วว่าอย่าพลาดนะทีเดียวตายโอเคครับสรุปเลยก็คือว่าใจแกนของเรานะครับมาพ่ายแพ้กันในแมตช์ที่2นะครับแบบง่ายๆนะครับให้กับไจแกนโนซอรัสเลเวล 100,000 นะครับตอนแรกผมก็กะว่าผมจะไม่จัดอยู่แล้วเนี่ยกลัวแบบว่าหลายๆคนนี่คาใจนะครับเพราะว่าหน้าตามโหดเหลือเกินมันโหดก็จริงแต่ว่าเลือดมันน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเลือดมันเยอะๆนี่ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าไร้เทียมทานนะครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ากันใน part นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ